โอเคครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพบกับ CRAZY BEAR TV กันแล้วนะครับกับ part ที่3นะครับการล่องเรือนะก็มาถึงจุดเดิมนะครับก็คือจุดโดมตัวนี้ครับแต่ว่าสิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็จะกลับมาทำก็คือไอโดมหอคอยด้านบนนะครับผมกับปริศนาที่ผมยังหาไม่เจอก็คือไอปริศนาใบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวมากันเลยนะครับว่าผมจะไขปริศนายังไง โอเคหลังจากนี้ผมจะทำการฟาร์มไม้ที่เกาะด้วยนะครับเห็นไหมต้นไม้เต็มหมดเลยเนี่ยผมก็จะไปฟาร์มด้วยนะครับผมตอนนี้เรือเราขาดไม้มาก ช่วงระหว่างทางเกาะที่ผมไปหาสมบัติมานะครับจาก part 1กับ part 2ก็ได้รู้ว่าได้ทำการ craft ไอ้นี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ตัว อันนี้ด้วยครับตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับลด ระยะเวลาไปเยอะเลยนะกับตัวนี้ ที่ปั๊มน้ำ เดี๋ยวไปดูไหนๆก็บอกเรื่องปั๊มน้ำแล้วก็ ก่อนจะเข้าไปในเมืองผมมา present ตรงนี้ก่อนเลยกัน นี่ อันนี้ครับผมเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเนี่ยดีมากเลยเนี่ยเต็มอีกแล้ว เพิ่งชาร์จแป๊บเดียวเองเต็มอีกแล้วไวมาก ทีนี้ผมไม่ต้องทำแบตเตอรี่บ่อยๆแล้วผมสบาย ต่อเลย แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนี่ครับไอ้เครื่องนี้นี่เองนะครับผมไอ้เครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติเนี่ยครับโดยการสูบตรงนี้เข้าไปนะแล้วก็ใช้ตัวแบตเตอรี่ ในการสูบนะครับผม สูบแล้วมันไปไหนคือตัวเนี้ยมันเป็นก๊อกด้วยก็คือสามารถนำขวดนะครับมาเติมกินน้ำได้ด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเต็มแล้วก็จะเป็นประหลอดจริงๆผมกะจะทำเยอะกว่านี้นะแต่ว่าหาอุปกรณ์ยังไม่ครบ แต่ท่อน้ำตรงนี้นะครับผมเห็นนะครับขึ้นไปปุ๊บ นี่ผมต่อท่อน้ำนะครับเป็นช่างประปาเลยครับผมบอกเลย ร้อยทุกอย่างครับให้เชื่อมกับตัว ไอเนี่ยครับฝักบัวเนี่ย ทีนี้ผมก็ไม่ต้องคอยนั่งเติมน้ำนะครับเพราะน้ำมันจะเข้ามาอยู่ในแท้งเลยนะครับ เนี่ยทุกอันเลยครับผมเชื่อมมาหมดเลยอะเสียสแคปเยอะมากผมบอกเลย นี่ครับต่อล่องมานี่เลยฮะแล้วก็ในนี้ด้วยนะครับผม นี่ นะครับผมทีนี้ผมก็สบายแล้ว เก็บน้ำผึ้งในน้ำผึ้ง นี่ครับทีนี้ผมก็สบายครับไม่ต้องมานั่งเติม น้ำให้พวกนี้บ่อยๆครับโอ้แบบ มีไอเทมอันเนี้ยบอกเลยสุดๆบอกเลยว่าสุดๆนะ โอเคครับผมก็วิธีการทำของเท่าไอตัวนี้ครับก็ที่จะใช้นะก็คืออันนี้เดี๋ยวก่อนแทงน้ำอยู่ไหนวะ ผมบอกนี่ก่อนเลยไอตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็คือใช้หิน เมทัลนะครับ4ชิ้นนะบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยไปหาตามเกาะที่ผม ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้คือ part 1กับ part 2นะเกาะเล็กๆก็มีนะครับก็คืออยู่ที่ว่าสุ่ม ที่จากที่ผมสังเกตนะก็คือจะได้จากตู้เซฟ นะตู้เซฟอะ ถ้าเป็นตู้เซฟเมื่อไหร่จะมีหินในนี้เมื่อนั้นทันทีนะแล้วก็ไอ้แผ่นพวกนี้ก็เป็นของเริ่มต้นที่เราน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ามันได้จากอะไรเนอะ โอเคแล้วที่ผมจะทำอีกก็คือนี่ตู้เซฟอันนี้ มันเป็นตู้เซฟที่แบบเก็บ ของได้เยอะนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ กี่ช่องอ่ะ4ถ้าเป็นอันเนี้ยมันคือ4ใช่ไหมผมว่าอันนี้ก็คือ8แหละ น่าจะได้8ช่องนะคิดว่ามันมีบอกว่ากี่ช่อง เหมือนจะไม่ได้บอกนะว่ากี่ช่องแต่ผมคิดว่าเป็น8นะแล้วก็อันสุดท้ายเครื่องปั๊มน้ำนี่อันนี้ ใช้เหล็ก เมทัล4เหมือนกันนะแล้วก็ทุกอย่างก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้นี้เลย ก็ไอเครื่องดูดฝุ่นปั๊มน้ำเนี่ยแหละก็คือสามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมกะจะฟาร์มแบบ สมบัติแบบแต่ละเกาะยาวๆเลยนะ กะทำไว้สัก 4-5 อันอ่ะโหแบบโคตร work อ่ะบอกเลยแต่ใช้เวลาหาหินในท่านนานหน่อย นั่นเอง โอเค ระหว่างนี้ก่อนที่ผมจะไปนะครับเดี๋ยวผมขอกวาด ต้นไม้พวกนี้กลับไปก่อน เดี๋ยวผมขอตัดฉากไปเลยแล้วกันนะครับว่าไอ้ฟาร์มต้นไม้น่าจะใช้เวลาแหละก็ผมจะฟาร์มไปเลยแล้วผมค่อยอธิบายตอนหลังเลยทีเดียว เดี๋ยวตัดฉากไปเลยครับ มาโอเคครับผมก็ฟาร์มมาสักระยะแล้วผมก็ ตีขนาดตีแค่นี้ผมก็ได้ประมาณ 60-70 มาไม้นะครับผมโอเคเรามาดูกันเลยที่ผมแนะนำจะดูก็คือ ไอตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ครับเพราะผมนึกดูดีๆผมสังเกตว่าจุดแต่ละจุดพวกนี้มันจะมีจุดสังเกตอยู่ครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ย นี่ไง มันจะมีบอกอยู่เลยกดอ่ะแล้วกูจะกดปลาขึ้นมาทำเพื่ออะไรนี่ไงครับเหมือนรูปนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย เนี่ยแล้วมันก็จะมีรหัสเหมือนกับรหัสบ้านอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม เลข4นะครับเดี๋ยวผมจะจำไว้นะครับว่าเลข4นะ แล้วจะถือปลาทำไมบ่อยๆเนี่ยจะกินนะกินก็กินไปเลยไปโอ้โห เลข4นะครับ ดูต่ออันต่อไป อันต่อไปก็คือแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่าแฮมเบอร์เกอร์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งปะ แฮมเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์อยู่นี่ไงเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ ฮะเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ใช่ครับเบอร์เกอร์เลขอะไรวะ เลข8เหรอ เลข8ต่อไป ก็จะเป็นร้านตัดผม ซาลอนครับซาลอนร้านตัดผม ร้านตัดผมเหรออยู่ภาคไหนวะ ร้านตัดผมดูไหนวะ ร้านตัดผม ร้านตัดผมอยู่ไหน นี่ไงสัญลักษณ์ร้านตัดผม นี่ Barber นะครับผม Precise Barber เลข1นะ เท่ากับว่าเราได้3หมายเลขแล้ว ก็จะเป็น481นะ กับอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเป็นตัวอะไรอ่ะ ห่วงยางเหรอ ห่วงยาง ห่วงยาง นี่เจอแล้วห่วงยาง ห่วงยางเลข3ประตูนี้เราไม่เคยเข้าไปเลยอ่ะ เลข3โอเคเราได้ครบแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปจุด กลางตรงกลางเลยนะว่า ไปได้ไหม ไปตรงนี้กันซอกเล็กซอกเล็กซอกน้อยเนี่ยแหละ วนไปวนไป ตื้อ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  ตีหน่อยตีหน่อยดีกว่า เห็นต้นไม้ไม่ได้ครับชอบ จะตัดให้ตลอดเวลาเลยจริง กว่าจะตัดปุ๊บนี่กูจะใช้เวลากี่ชั่วโมงวะเนี่ย เฮ้ยของมันสปอมมาเรื่อยๆเนี่ย ผมเคยเก็บไปแล้วรอบนึงนะ เออดีดีดีเว้ย แล้วรหัสลืมเลย4813ป่ะ นี่ไงเฮ้ย ไม่ของอ่ะมี blueprint ใหม่แล้ว blueprint อันเดิมปะเนี่ย ใช่ blueprint อันเดิมเลย แล้วถ้าเดี๋ยวผมขอลงไปดูชั้นหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย ชั้นหนึ่งก็มีของ มีทุกชั้นเลยอ่ะ โอเคผมขอขึ้นเหมือนเดิมขึ้นไปชั้นข้างบนก่อน เดี๋ยวลองดูนะ ให้กดผมว่าไอเนี่ย มันจะเลื่อนลงมาเชื่อผมดิ 4 8 1 3 เรียบร้อย อะไรอ่ะ อ้าว เอ้า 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 แล้ว ควัน คืออะไร ทำไมจู่ๆมันระเบิดอ่ะ แล้วก็เป็นจาน UFO อยู่ตรงนั้น จริงๆลงก็ลงได้แหละ แล้วเรือกูอยู่ฟากไหนวะเนี่ยเรืออยู่ฝั่งนู้นวะ ว้าว โอ้เรือผมอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ผมมองไกลๆนี่ก็ มาขนาดนี้ผมไปเลยแล้วกันเฮ้อปู เอาดิไม่เคยกลัวครับ ไปเลยครับ มีหอก กันไว้ก่อน มาดูซิในนี้มีอะไรโอ้โหมัน ลงมาตรงนี้เฉยเลยครับ แต่เราก็คิดว่ามันจะ ให้เราขึ้นไปข้างบน ที่ไหนได้ กระจกปึ๊บ กระจกทึบเหลือเกิน ไก่โดมบ้านมาไก่โดมซะด้วย นี่ไง ปีนได้ป่าวะเนี่ย ไม่มีทางขึ้นเหรออ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไอ้บันไดที่เราคิดว่ามันจะไหลลงมาที่ไหนได้ มันให้เรามาขึ้นแบบนี้นี่เอง โอเคขึ้นไปเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บข้างบนนี้มีอะไรไหมปึ๊บ ทางโลกไม่มีอะไร โอ้ย มีบันไดลงแล้วก็กระโดดลงไปเลยสิ ปึ๊บ โอ้ยนี่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับกับกัปตันเรือนะ ของเละเทะเลยอ่ะอยู่แล้วแหละแหมก็ระเบิดสักขนาดนั้น กดอะไรได้ไหมเนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย มีโน้ตด้วย โน้ตใหม่มีโน้ตใหม่ มีโน้ตใหม่อะไรก็ไม่รู้ กินกินไปเฮ้ยนี่ไงตู้เซฟ อุ้ยรอบนี้ไม่ได้หินว่ะ เสียดายขาดอยู่ โน้ตหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้ยเครื่องทำกาแฟโหผมหิ้วกลับบ้านเลยไหมเนี่ยหิ้วกลับเรือผมได้ไหมเนี่ยเครื่องเราเนี่ยโซฟาเนี่ยจริงๆเอาไปใช้ได้หมดเลยเนี่ย มันน่าจะเก็บพวกนี้เอาไปประดับ เรือได้เนี่ยจะดีมากเลย เฮ้ย blueprint นี่ blueprint อะไรอะ แทงน้ำหรอ Water Tech มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องเอาลองไปเรียนก่อนนะว่ามันทำอะไรได้ โน้ต อีกแล้ว อ๋อ นี่ครับมันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว5933น่าจะเป็นรหัสจุด mark point ต่อไปนะครับ วาลูน่าเนี่ยครับวาลูน่า point อาจจะต้องรออัปเดต patch อีกทีหนึ่งนะครับผม จบแล้วครับผมเนี่ยมาแล้วมาสุดแล้ว เฮ้ยดู save แนบนี่ไงได้หินว่ะ แจ๋วเลยได้ครบแล้วครับ ในนี้มีอะไรอ่ะ ประตูนี้น่าจะเป็นประตูของลิฟต์แน่ๆ ไม่น่ามีอะไรละมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละโอ้มี อยู่บนฟ้านี่ด้วยเว้ย โอเคออกกัน จบสักทีครับผมจบบริบูรณ์โอเคครับก็จบไปแล้วกับการ มาจบ quest นะครับก็จู่ๆผมก็ดื้อหายไปดื้อๆออกจากโดมนี้ไปเฉยเลยนะครับทีนี้ก็รออัปเดต patch ต่อไปนะครับว่ามันจะมีไปที่ไหนต่อนะครับผมก็เดี๋ยวมารอรับชมกันอีกทีนึงแล้วกันนะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับรอพร้อมฉากสวยๆวิวสวยๆของโดมจำลองนี่นะครับผมแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะเป็นกำลังให้ผมมีแรงทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
It's the motherfucking Eagle Double G.